สวัสดีครับอยู่กับ KEE DIN NGI Channel นะครับ วันนี้ vlog นอกสถานที่นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ สวน สวน สวนโลมิต หน้าบ้านข้างบ้าน นอกบ้านก็ว่าได้นะครับวันนี้ วันนี้เรามากับลูกน้อง
ลูกน้องชื่อต้นครับ
ลูกน้องชื่ออะไรครับ
เด็กเตี้ยว่า ผมต้นครับอันนั้น ผู้ตัดต่อที่ดีเกมเมอร์
ผู้ตัดต่อครับ
ต้นโอว่า อันนี้ก็ต้นกล้วยอันนี้ก็ต้น
อันนี้ต้นอะไรครับ
กล้วยครับ
นี่ต้นกล้วยครับ
ต้นกล้วยครับ
อันนี้สวนสวนนี้มีทุกพืชทุกพันธุ์นะครับ มีทุกอย่างนะครับ
<laughs>
ทุกอย่างในโลกปลูกอยู่ที่สวนนี้แล้วนะครับ มาดูได้นะครับ
อะไรมันก็มาเต็มหน้าเต็มหน้ากูเลย
อันนี้ต้นอะไรเนี่ย
ไอ้ต้นอะไรก็ไม่รู้
ต้นบักพริกหรือเปล่าวะ
นี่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 
อันนี้ต้นหญ้านะครับ
ดูงู อันนี้ดูงูนะครับดูงู ดูกระป๋อมนะดู
ดูกระปอมนะครับ เราจะพาไปกดแง่นะครับ
ฮะ
พาไปกดแง่รู้ไหมครับ อันนี้พาไปดูต้นมะเฟืองนะฮะต้นต่อไปนะฮะ ออกลูกแล้วนะครับ
กินได้ไหมครับ
กินได้ครับให้มันใหญ่กว่าครับอย่านะครับอย่าเด็ดนะครับโดนด่านะครับผม
จะชน ไอ้ขี้ช้างใช่ไหมเนี่ย
ครับ
โอ้ย เด็กตัดต่อของเราเดินไปนู่น
เลยต่อไปแล้วนะครับ
เราก็มาดู
เรามาดูได้นะครับ นี่สวนสวนสวนผมเนี่ย
นะครับขายเม็ดอีกแล้วครับ ผมขายขายเม็ดครับ
มีทุกอย่างนะครับ อันนี้ต้นอะไรครับเนี่ย
เอต้นมะม่วงหรือเปล่า
ต้นมะม่วงทำไมสีเขียวครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่าเล่นมุกกันเองครับผมไปแล้ว
ยัดยัด ยัดขายเม็ดขายเม็ด
ไฮเมส
เม็ดครับ
เมสอะไรวะ
ราคาสี่สิบบาทเม็ดยักษ์ทำเองส่งจากบ้านน้องขาม
อันนี้ต้นอะไรครับ
อันนี้ต้นกระโพดนะครับกระโพด
ข้าวโพดครับข้าวโพดพันธุ์
กระโพด พัน
ซุปเปอร์นะครับซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับผม
ซุปเปอร์ ซุปเปอร์ นู่นเด็กตัดต่อมันไปนั่งขี้อยู่
นี่ก็พัน
อันนี้ก็พ่อล้วนพัน
พันอะไรวะ
พันดูเรียน
พันสีสีดำนะฮะข้าวโพดสีดำนะฮะ
พันดูดำ ข้าวโพดดำ
ข้าวโพดดำนะครับ แต่ทำไมต้นสีเขียวนะครับผม
ไม่รู้เหมือนกันนะ เราไปดู
ไปกันต่อนะครับ ไปกันต่อนะครับ
ไปดูตรงเด็ก
vlog นะครับวันนี้ vlog vlog ทั้งคลิปครับ
ไป
ไม่มีตัดนะครับ
ตอนนี้เราจะไปดูเด็กเล่นขี้อยู่ตรงนั้นนะ
ไหนครับ แล้วระวังอย่านะครับ อะไรเนี่ยครับ ต้นพริกนะครับ
ดูต้นทางครับฮะ
ต้นพริกต้นพริกพริกครับพริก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 ครับ
พริกพริก พริก พริกน้อยร้อยลีลาครับ
พริกน้อยแล้วนี่แหละครับผม
แล้วก็ต้องขึ้นมาอันนี้ก็ต้นอะไรก็ไม่รู้ เอออันนี้ต้นอะไรครับ
อันนี้น่าจะต้นเอ่อ บักบักเขือหรือเปล่าครับ
น่าจะใช่นะ
ผมก็มั่วเหมือนกันนะครับ
อันนี้ไงพริกครับเดี๋ยวผมลองดู โอ้พริกพริกแท้ครับพริกแท้
เผ็ดไหมฮะ นะครับผม
อันนี้อะไรวะเนี่ย อันนี้ต้นไผ่นะครับผม
อันนี้ต้นไผ่ครับต้นไผ่เราปลูกเองนะครับต้นไผ่
ต้นไผ่ ไม่รู้นะ
นี่นะครับนี่นี่ต้นไผ่นะครับ
ว่า
อันนี้ต้นอะไรครับเนี่ย
ไอ้ต้นกระป๋อนเหมือนกันนะ
ไม่ใช่ครับเนี่ยไม่ใช่ต้นข้าวโพดนะครับเนี่ยเออ
เนี่ย ไม่ใช่ได้ยังไงอะต้น
อันนี้ไม่ใช่ต้นข้าวโพดนะครับเนี่ย
ต้นอะไรครับ
ต้นอ้อยนะครับเนี่ยต้นอ้อย
โอ้อ้อยแท้กินได้เลยนะเนี่ย
กินได้ครับผม
ใครใคร จะมาบ้านผมก็เชิญอยู่ที่อาปราสาท
ก็ มาได้เลยนะครับ
มาได้เลยนะครับอยู่บ้านสองแมว
ไหว อยู่สุรินทร์นะครับฟาร์มนี้อยู่สุรินทร์นะครับ
บ้านเลขที่หมู่สี่ หมู่เจ็ด บ้านสองแมวอยู่สุรินทร์นะครับ ใครมาสุรินทร์ก็โชคดีครับเจอแต่เช่เนียว
ต้นอะไรครับ
KEE DIN NGI
ต้น อันนี้ต้นอะไรครับ อันนี้ต้นสวรสนะครับสวรส
เขาว่านี่คือต้นอะไรวะ
สวรส
อันนี้ต้นอะไรเนี่ย
นักยูทูบเหยียบบักเอ้ยเหยียบบักแตงโมกูเลยลุมนี่
ไหนครับ
นี่ไงนักยูทูบเหยียบ
ยูทูบ เสื้อเหลืองนะครับ
ยูทูบเบอร์อะไรเหยียบต้นไม้วะ
นี่ไงต้นไหนแตง แตงโมแตงโม
ครับผม
ไปต่อนะ
ต้นมันเหี่ยวก็อย่าไปถ่ายเลยเนาะ
เอาถ่ายไปทัวร์แหละเนาะจังหวะนี้
โปรโมทสวนอะไรโปรโมทต้น
โปรโมทสวนครับ อันนี้ต้น บะอึนะครับ
บื้อยักษ์ พันธุ์ยักษ์แต่หน่วยเท่าต้นไม้นี้นะครับ
เออ
ต้องเทได้นอน นั่นต้นใหญ่ก็ต้นไหนดูดูดู
อันนี้คือต้นบะอึใหญ่นะฮะ
มันอือใหญ่มากแต่มันมีหน่วย
ยังไม่มีหน่วยนะฮะเดี๋ยวหน่วยก็จะออกนะครับ
หน่วยเราออกแล้วเราก็จะเอาไปกินกัน
ครับผม
แล้วเราจะทำยังไงกินอ๋อต้มกิน
ต้มบะอึกินนะครับระวังเหยียบเหยียบยอดนะฮะ
โอ้
ระวังเหยียบยอดบะอึนะฮะเอาละครับน้ำจะตำไข่นะครับน้ำปักนะฮะระวังน้ำปักด้วยนะฮะ
ตื้อ
เหยียบหญ้าได้นะครับแต่อย่าเหยียบผักนะฮะ